เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมกระบือไทยโดยผ่านบทร้อยกรองประเภทกลอนสุภาพ
ในโครงงานภาษาไทย สุนทรีเพลินอารมณ์ กรองการชมกระบือไทย
นครราชสีมาจังหวัดใหญ่ในอีสาน มากสถานท่องเที่ยวเกี่ยวศึกษา
หลายอำเภอเที่ยวสนุกทุกเวลา เป็นหน้าตาท่องเที่ยวไทยวิไลเรือง
สีคิ้วนามอำเภอหนึ่งซึ่งประจักษ์ มีคนทักนามจันทึกตรึกฟุ้งเฟือง แหล่งท่องเที่ยวมากนามงามมาเลือง เด่นประเทืองเที่ยวเรียนรู้ ดูควายไทย